มั่งมี
สี
สี
สุข
อยู่เย็น
เป็นสุข
อยู่รอด
ปลอดภัย
ต้องไปที่
วัดเกาะเปิด
วัดเกาะเปิด
เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดความสุข เปิดความงาม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรจะปิดกั้นชีวิตและเส้นทางเดินของของเราได้ต้องไปที่เกาะ
เปิด
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก็ได้มาอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดเกาะเปิดนะครับที่เกาะเปิด แล้วก็อบตเกาะเปิดแห่งนี้นะครับ วันนี้ดูหลายสิ่งหลายอย่าง กำลังถูกพัฒนา แล้วก็ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งหรือเรียกว่าแลนด์มาร์คของแหลมสิงห์ อาจารย์ หวังว่าตรงนี้มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นมาให้มากกว่านี้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อเกิด พอเราเริ่มพัฒนาก็เกิดความเปลี่ยนแปลง
ครับ
เออเกิดความเปลี่ยนแปลงจากที่ว่าเพราะการพัฒนาหรือการ หรือว่าการ เปลี่ยนมามันก็มีเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะว่า คนที่ เป็นคือคิดทำอะไรต่างๆเราต้องเร่งพัฒนา เร่งพัฒนาต่างๆก็คือเราจะวางเป็น concept จะพัฒนาเป็นจุดไหนก่อนนะคือสิ่งสำคัญที่วัดก็เปิดก็คือเราที่โบสถ์ก่อนนะแต่ก่อนนั้นก็คือเริ่มปูพื้นกับโบสถ์อะไรต่างๆทำอะไรสวยงามต่างๆ ก็เป็นจุดแรกที่ว่าญาติโยมที่มา ที่มาวัดก็เขาก็ไหว้พระที่โบสถ์ก่อน ก็คือช่วงปีใหม่ ปีพศสองร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคือโยมเริ่มมาต่างก็เริ่มพอพัฒนาเริ่มพอเริ่มพอโบสถ์เริ่มมีความเรียบร้อยคือไม่ไม่เกะรายการต่างๆก็มองไปจุดชมวิว จุดชมวิวปีพศสองร้อย หกหนึ่ง หกหนึ่งก็เริ่มพัฒนาเป็นจุดชมวิว แล้วก็พัฒนาพร้อมกันแล้วก็ จากบริเวณที่วัดด้วยไหม ก็อาศัยจากที่บดีช่วงมีเฟซมีไลน์ไหมโยมมา ยี่สิบสามสิบคนก็ให้เขา โยมเอาพอมาแล้วก็ช่วย แชร์ต่อทีนะ อ่าจากไลน์ก็อาศัยจากที่ว่า มีความเจริญเติบโตเร็วก็คือจากสื่อ นะจากไลน์ จากเฟซบ้างต่างๆที่โยมที่เขาถ่ายทอดสดต่างๆแล้วก็พอเริ่มมีคนไปลงก็ตามเพจต่างๆนะคือ จากนครปฐมมั่งระยองมั่งกรุงเทพเขาก็มามา แล้วก็บางทีโยมเขาก็ คือเขาก็ติดใจธรรมชาตินะบางทีก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคือรูปแต่งงานต่างๆทำก็คือ ได้รับแรงสนับสนุนจากตามตามเพจต่างๆที่ว่าเขาบางทีที่ แบบช่วงโควิดที่ว่าบางทีก็จะมีกลุ่ม ที่เริ่มจัดทำเกี่ยวกับเพจต่างๆแล้วเขาก็ไปลงลง
วันนี้คนคนรู้จักวัดเกาะเปิดคนรู้จักเกาะเปิดทั่วทั้งประเทศแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่เยอะ
อืมทีนี้ คนภายนอกอ่ะอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาไหว้พระ
อ่า
อยากจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณอยากจะมาชมวิวทิวทัศน์ที่นี่
อืม
คนภายนอกล้วนต่างมาแต่ หลวงพ่ออยากจะขอความร่วมมือคนท้องถิ่นท้องที่เนี่ย ให้กลมเกลียวกันได้มากน้อยแค่ไหนถ้ากลมเกลียวกันได้มากเนี่ยก็จะดึงพากันทุกคนจะดึงคนเข้ามาเข้ามาเข้ามานะอยากจะขอความร่วมมือตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม อ่า ใช่ อ่า ใช่ถ้าลองแบบว่าแบบว่าพุทธเจ้าบอกมาคือสุขาสังคสะสามัคคีใช่ไหมคือสังคมหมู่ใดมีความสามัคคีก็ย่อมมีความกลมเกลียวเป็นปึกแผ่นนะคือเป็นเสมือนว่ามีกำลังนะ มีกำลังสามารถบริหารจัดการอะไรก็ได้คือแม้พอต่อไปเราก็มีที่พงที่พักตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วมั้ย ที่พักไกลๆบริเวณวัดต่างๆหรือไกลๆกลางหมู่บ้าน เริ่มมีการพัฒนาคือมีความเปลี่ยนแปลง เพราะสมัยก่อนที่ ทางก็เปิดก็เป็นอาชีพประมงโดยส่วนมากนี้ก็คือน้ำมันแพงมากไม่ดีกุ้งปลาก็ มันก็หมดน้อยไปตามธรรมชาติแม่ก็แบบพระเจ้าบอกก็คือมีความเกิดขึ้นมีความแปรปรวนและมีความสิ้นสลายนะก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแล้วที่เขาก็พอเริ่มมีจุดท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็คือ ญาติโยมก็เขาก็มองเล็งเห็น ก็คือทำให้ ประชาชนในหมู่บ้านคือมีมีรายได้ด้วยคนมาท่องเที่ยวก็นำสินค้ามาพวกปลาเค็มกะปิอะไรต่างๆมา คนมีเงินมากหน่อยก็ทำเป็นที่พักอ่าเป็นที่พักโฮมสเตย์ต่างๆเขาก็เปิดจะได้เปรียบคืออากาศธรรมชาติอะนะ นั่นคือแบบสิ่งที่หาได้ยากนะนะคือว่าบางทีเราเงินทองเราซื้อได้ทุกอย่างนะนะแต่บรรยากาศดีอากาศดีแบบนี้มันหาได้ยาก
ประวัติศาสตร์ที่นี่เป็นแหล่งพักพิงของศูนย์อพยพพี่น้องชาวเวียดนามใต้เข้ามาเนาะ
อ่า
หลวงพ่อมีแนวคิดที่จะ เอาประวัติศาสตร์ตรงนั้นน่ะ มาดึงดูดการท่องเที่ยวได้ไหมครับ เนาะ
ได้เลย ได้คือว่าว่าคือจะหาข้อมูลอะไรมาข้อหนึ่งเพราะตั้งแต่ตอนนั้นที่อาตมาจำความได้ก็ เรียนหนังสืออยู่ปสองอันเนี้ยประมาณสิบขวบมาก็เริ่มมี ยวนอพยพเข้ามานะ อพยพอพยพเข้ามา ที่ก็เปิดก็มาเข้ามาตามร้านแล้วก็ เข้ามาตามปลายร้านแล้วก็ชาวบ้านเขาให้พวกมาม่ามั่งน้ำส้มแล้วแต่เขาจะแล้วตอนหลังเริ่มมามากๆก็เลยเขาก็ คือกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยให้มาอยู่ที่วัด อ่าพอพวกยวนอยู่ก็ ชาวบ้านก็เปิดก็มีรายได้คือก็มาขายของอะไรต่างๆนะก็เลยไม่ใช่
อืม
มาขายของต่างๆเขาก็ แล้วก็พอเขาก็ไปจากที่ว่าพอส่งไปที่ศูนย์ในพนัสแล้วก็ คือตอนนี้คนที่เคยมาที่ก็เปิดตั้งแต่นั่นคือสี่ห้าขวบก็อายุตั้งสี่สิบฝาสี่สี่สี่ห้าไปอยู่ฝรั่งเศสบ้างออสเตรเลียบ้างนะที่
เขากลับมาบ้างไหมกลับมา
กลับมาคืออาตมาคือได้คุยเขาก็ตั้งแต่ปีห้าห้าเขากลับมาตามหาเขาก็มาดูบ่อน้ำเก่า บ่อน้ำเก่าแล้วก็ ไอ้ตามหินเก่าๆต่างๆนะที่ว่าเขาตอนเล็กๆตอนห้าหกขวบอะนะ คือเขาแบบคนหนี หนีหนีภัยมั้ยก็จะได้ มีความจำในมันมันคงอะนะคือว่าเห็นบ่อน้ำก็ว่าดีใจเลยนะ คือพ่อแม่ก็สั่งไงนะลูกถ้าเกิดโตอะไรต่างๆพอมีโอกาส อย่าลืมมามาเมืองไทยก็มาที่เกาะเปิดนะนะ
แล้วทราบว่าบางคนเอาทองมาซุกซุกไว้ในเกาะนี้
คือ ใช่
ยังมีไหมฮะ
ก็น่าจะมีเพราะว่าบางที <laughs> น่าจะมี
เปิดวันขุดทองหาหาทองเวียดนามกันไหม <laughs> เกาะพังแน่
ก็พังแน่เลย เออบางทีก็มีเออเออชุดมาคือว่ามันก็มาตามตามหาบางคนก็จะฝังฝังว่าลืมไปไหม บางทีอสได้ข่าวจาก จากอสที่อำเภอเงี้ย ก็จะมาขุดทองขุดอะไรต่างเพราะสมัยก่อนเป็นทองแผ่นไง เป็นทองแผ่นแล้วก็ วยาที่นี่เขาเคยช่วยเหลือ พวกชาวเวียดนามอะนะเขาเคยเอาไปหาหาหมออะไรต่างมา แกรับฝากที่เยอะเลย พวกทองมั่งแหวนมั่งอะไรต่างๆพอแล้วก็มาคืน
แล้วที่ที่ที่วัดนี้มีหมาวัดไหมครับ
มี
หลายตัวไหมฮะ
มันตอนนี้น้อยนะ
ฮะ
ไอ้ที่วัดเลยไม่มีอ่ะมันจะ
เอาเลย
หมาตามรอบๆคือว่าจากบนเขาอ่ะที่วัดเองที่วัดเองไม่มีเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ แต่แต่ทราบว่า ทีเนี้ย มีหมาเป็นคนด้วยมีหมาเป็นคนด้วย
อ๋อใช่ ก็คือกำนัน
ฮะ
กำนันมงคลอ่ะหรือว่ากำนันหมา
เหรอ <laughs> ทำไมเป็นกำนันหมาล่ะ
เอออ๋อคือว่าคนชื่อแบบว่าทางคนจีนนะคือว่าที่ชื่อหมาชื่อเก้าเนี่ยคือว่าเป็นเหมือนลูกรักเลย
เหรอ
เออคือว่าให้ทุกอย่างเออ
อ๋อภาษาเกานี่คือแปลว่าลูกรักเป็นหมา
เออ เออหมาเออเก้าก็คือหมา
อ๋อ เหรอ
เออใช่เก้าเป็นหมา
ชื่อมงคลเลยนะ
เออใช่ เลยว่าคือว่าชื่อหมาคนนี้ว่าเขาก็
อ๋อ
เปลี่ยนเลยว่าให้แบบต่ำสุดก็ให้ดีสุด
เหรอ
เออ
โอ
คือว่าเป็น้แบบเหมือนลูกรักเลยไง อ่าอย่าง
กำนัน
อย่างคนที่ก็เปิดนะคนเขาก็คนก็จิกอะนะอะไรเก้าสั้นเก้ายาวนะ
อืม
คือชัยศิลป์แล้วก็บุญเชิดเป็นนายกปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม
บุญเชิดนะอย่างกำนันก็ นะเขาชื่อมงคลนะเป็นลูกรักของ
เหรอ
ของของพ่อแม่
กำนันหมา
นั่นมา เออ
<laughs> แต่คนไทยถ้าหมาคือต่ำเนาะ
เออหมาก็ต่ำเออ
<laughs> ไอหมาไอชาติหมาเนี่ยนะต่ำมากแต่คนจีนกลับเป็นของดีเออ
เออ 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 เออคนจีนมันเออ
เนาะเออลูกรัก
เออลูกรักนะ
โอ้
คือเขาจะพูดเขาแล้วก็ที่สำเนียงคนก่อนๆชาวบ้านนะมั้ยบางทีเขาจะเรียกคือว่ามีหางเสียงอ่ะเหมือนแบบโยมแม่ของของเจ๊แหม่มไหมคือเขาจะเรียกลูกว่าแหม่มเอ้ยหมาเอ้ยอะไรต่างๆเขาจะ
กับ เออ
เออเป็นเป็นแบบทำนองแบบท้องถิ่นเนี่ย ที่ที่เขาเรียกพูดกันนะ เขาจะพูดเพราะไงนะคือว่าไม่ใช่ว่าคือเราไม่เขาไม่พูดแบบเรียกหมาคือแบบใส่อารมณ์เขาจะเรียกลูกเขาไหมหมาเอ้ยนะ
อืม
อะไรต่าง
หลวงหลวงพ่อได้ใช้ชีวิตบนเกาะเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็บ้านเกิดคนที่นี่
เกิดที่นี่
บ้านเกิดอ่าเกิดที่นี่
กี่กี่ปีฮะกี่ปี
ก็ปีนี้ก็ห้าห้าภาพสี่ปี
ถือว่าห้าสี่ปีถือว่าเป็น เกาะสวัสดหาดสวรรค์ไหมครับเกาะนี้
ใช่เกาะนี้ก็แบบเกาะเล็กๆกันต่างๆธรรมชาติดี
มีความสุขเนาะ
ใช่มีความสุขเกาะเล็กๆมา
อืม
แล้วก็ชุมชนคือว่าถ้าลองไล่จริงก็ก็เป็นญาติๆพี่น้องเงี้ย
อืมครับ
พอมันสมัยก่อนเป็นเกาะคนจีนเนี่ยคือ ของอาตมาก็คือปู่ย่าตายายก็เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเนี่ย
อ๋อครับครับ
พอมันเป็นเกาะที่ว่าเป็นชาวเรือเขาว่าเขามาพักพิงอะมั้ยแสงนะคือแส่แส่ตันแส่เอียบแส่อึ้ง
อืม มาอยู่แล้วเจริญ
เอออยู่แล้วเจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
จันหมีเกาะเปิดเป็นเกาะที่อยู่แล้วเจริญและมีความสุข จันหมีขำเลยครับ <laughs> เนาะอยู่แล้วไม่มีความเศร้าอยู่แล้วไม่มีความทุกข์มีแต่ความเจริญ
อ่า เออไป
ขำเลยครับ
เออ
<laughs> เอาเปิดเปิดแมสขำหน่อย พูดถึงพระใหญ่
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นหน้าเกาะชายทะเลนะครับ
ใช่อนาคตก็คืออยากสร้างพระใหญ่ไหมคือเป็นจุดศูนย์รวมคือว่าเป็นแบบมรดกของพระพุทธศาสนาแล้วก็ ทางหมู่บ้านเลยทางหมู่บ้านคือตำบลก็เปิดเลยคือละแวกเนี้ยเขาจะได้นี่ ตำบลเลยเกาะเปิดเขาตะหน่วยหนองชุ่งหนองชิมไหมก็คืออย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ว่ายึดเหนี่ยวจิตใจไหมคือเป็นที่พักพิงคือว่าพอไปทำบนเนินเขามันอากาศดี นะ คืออากาศดีต่างๆคือไปนั่งแล้วก็สบายใจแบบพระพุทธเจ้าบอกไหมคือเราไปอยู่ที่ไหนคือสถานที่สัปปายะใช่ไหมบุคคลสัปปายะอาหารสัปปายะธรรมะสัปปายะก็คือทำพระใหญ่แล้วก็ อาจมีแบบปฏิบัติธรรม
ยืนยืนหรือนั่งครับ พระใหญ่
ก็พระใหญ่ก็
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ สังเกตว่าเป็นรูปหนังไหมเพราะเพราะว่าเขาถ้ายืนก็กลัวจะมีปัญหาเพราะว่าคนจะเช็คเลยว่าหนังแต่ว่าเราให้มันสูง
อืม เอาละ อืม
ให้ ปางก็จะอาจให้เป็นปางปางประทานพรอ่ะหรือก็พูดง่ายแบบปางโอเค
อ่า
เออ
บางเลยนะ
ปางเขาเรียกปางโอเค
โอเคโอเค
เออเพราะว่าข้างบนน่ะพอพระมันจะได้คือตอนพระอาทิตย์ตกดินอ่ะแต่นี่อยากจะคือพอนะปั๊บจะหาแล้วที่จุดอะไรต่างๆนะคือว่าให้มันลงปั๊บปลายนี่มันก็จะเป็นจุดคือว่าคือว่าพระใหญ่มีเยอะแยะไปเออ ใช่เออโดยทิศรอดอะคือว่าพระใหญ่มันมีเยอะแยะไปแม่อ่างทองอ่างทองต่างๆที่นี่เราจะให้เป็น อนาคตของเกาะเปิดก็จะให้เกิดพระใหญ่นะตักกว้างสิบสี่เมตรว่าปางพระประธานพรอยู่บนเขาหันหน้ามาทางทิศทางเหนือต่างๆเพื่อแผ่บารมีไปทั่ว คือเรามีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือบรรดาญาติโยมทั้งหลายก็มา มาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เป็นพระพุทธรูป ใหญ่ในแถบนี้นะองค์แรกแล้วก็คือมันจะตรงช่วงพระอาทิตย์ตกนะมันก็จะมีความธรรมชาติสวยงามพอตอนเย็นมันจะมีนกนางแอ่นบิน พอตรงจุดนั้นจะมีนกแอ่นบินเป็นธรรมชาติเลย มีความสวยงามนะคือ คือเป้าหมายหลักสำคัญนะคืออยากให้ให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่นะคือเป็นความเจริญรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนาก็คือคนมาก็คือได้ สร้างพระก็เป็นบุญนะ เป็นบุญที่ครั้งหนึ่งเราได้สร้างพระใหญ่นะเป็นบุญในชีวิตของเรา เป็นความเป็นสิริมงคลแด่ตัวเราและครอบครัวของเรา
ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเอา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งและลบด้วย สองพันห้าร้อยสิบแปด จารย์หมีครับเหตุการณ์มันผ่านมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบเจ็ดปี
นะ สี่สิบกว่าปี
ครับผม
ถ้าตีทั้งห้าสิบปีที่แล้ว ที่อเมริกาเข้ามารบในเวียดนามและเวียดนามใต้แตกอเมริกาถอนทัพออกไปนะครับ เราจะมีข่าวผู้อพยพชาวเวียดนามคือเวียดนามใต้เนี่ย อพยพเข้ามาในประเทศไทยและนี่คือเกาะเปิดเกาะเปิดนะฮะบางคนเรียกเกาะเปริส ของประเทศไทยอยู่ในเขตของอำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีเมื่อก่อนเป็นเกาะเดี๋ยวนี้ถนนมันมาเชื่อมชิดติดกันแล้ว ก็เป็นอบตด้วยเนาะ เป็นอบตเกาะเปิดด้วย ตรงนี้นะครับที่เรายืนกันอยู่เนี้ย เมื่อก่อนนี้พี่น้องก็เล่าให้ฟังว่าเป็น สถานที่ของพี่น้องชาวยวน ชาวเวียดนามอพยพ มาอยู่กันมาพักอาศัยก่อนจะเดินทางไปประเทศที่สามส่วนใหญ่ก็คืออเมริกานั่นแหละครับ แล้วก็อนุสรณ์สถานนะครับก็เขียนไว้เนี่ยตั้ง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่เวียดนามมาอยู่แถวนี้ นู่น นะครับ ชัดเจน ก็มีล้มหายตายจากกันไปบ้าง แล้วถึงแม้ว่าเวียดนามจะไปหมดแล้วแต่เวียดนามก็ยังทิ้งกลิ่นอายความเป็นเวียดนามไว้ให้กับคนไทยที่นี่ คนไทยที่นี่บางคนนะครับทำมาค้าขายกับพี่น้องชาวเวียดนาม จน สามารถ พูดภาษาเวียดนามได้ ตอนนั้นเขาอยู่ป สาม เอง แม่ก็เอาไม้ตีให้ไปค้าขายกับเวียดนามร้องห่มร้องไห้แล้วค้าขาย จนได้ภาษามาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าลองพูดสิครับว่าวันนั้นเราเห็นอะไรบ้าง เป็นภาษาเวียด
ค่ะเมื่อ เออเป็นภาษาเวียดนาม <laughs> คือเมื่อก่อนนะคะก็มีเอ่อพี่น้อง
อ่าฮะ
anh em อ่ะ anh em người Việt Nam นะคะเออได้ เออได้อยู่รับนะคะ เอ่อบางโดบางโดจอngười Việt Nam ค่ะเมื่อก่อนนี้ค่ะก็ค้าขายกับศูนย์อพยพชาวเวียดนามนะคะซึ่งจะมี คนเวียดนามและก็คนเขมรพักพักพิงที่นี่เพื่อจะไปสู่ประเทศที่สามต่อนะคะก็มีโอกาสได้ค้าขายก็ได้ภาษานะคะภาษาเวียดนามซึ่งภาษาเวียดนามก็สามารถใช้กับคนเอ่อคน คนคริสต์ศาสนาทั่วไปนะคะที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยก็พูดภาษาเดียวกันได้ค่ะ
ครับ แอมเอ้ย แอมเอ้ยแปลว่าอะไรฮะ
อะไรนะคะ
แอมเอ้ย
Em ơi em ơi คือน้องน้องน้องจ๋า
น้องจ๋า
ăn cơm กินข้าว
กินข้าว
Đẹp lắm สวยค่ะ
ดับล้ำดับล้ำ นะ
Ăn nam คือพี่น้องชาวเวียดนาม
อร่อยมาก
Ăn ngon lắm ค่ะอร่อยมาก
งอนล้ำงอน
ăn ngon ăn ngon ค่ะ
งอนงอนล้ำ
Đẹp đẹp สวยๆ
อ่าอ่า
đi chơi ไปเที่ยว đi đâu ไปไหนค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นภาษาพื้นบ้านทั่วไปค่ะ
อ่า อ่า ครับกลิ่นอาย ของพี่น้องชาวเวียดนามอพยพยังคงทิ้งไว้ที่เกาะเปิดแห่งนี้ คุณแหม่มลองพูดเป็นภาษาเวียดนามเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือพี่น้องชาวเวียดนาม ซึ่งวันนี้มาเป็นแรงงานบ้างละมาทำธุรกิจที่บ้านเรา มาดูสถานที่นี้แล้วมาช่วยกันบูรณะหน่อยให้มันดูดี
ค่ะ
เป็นภาษาเวียดนามได้ไหมครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญเชิญนะคะ Anh em Việt Nam หรือเออเออดาวนะคะหลายเจยบันไดนะคะก็ ก็โดบางยิวแล้วก็ก็เออ แดบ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 ยิวล้ำนะเออใดนะคะ
อืม
ก็มีหลายอย่างนะคะที่เกาะเปิดนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ ชาวเวียดนามก็ดีชาวไทยก็ดีนะคะมาเที่ยวที่เกาะเปิดนะคะเพราะว่าบรรยากาศที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากนะคะทะเลท้องฟ้าสวยงามค่ะ
ครับคือวันนี้พี่น้องเอ่อชาวเวียดนามที่กระทบภัยสงครามไปอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ประเทศที่สามนะครับหลายคนประมาณเกินมากกว่าครึ่งอ่ะ ก็ร่ำรวยรัฐบาลเวียดนามก็ประกาศว่าให้บุคคลเหล่านี้กลับมา ช่วยกันสร้างชาติลืมอดีตเสีย แล้วก็หลายส่วนกลับมานะครับแล้วเขาบางทีบางครั้งบางทีอาจจะแซงไทยได้ เพราะเขาไปเจอแต่สิ่งดีๆกลับมาแล้วก็มาทุ่มเทให้กับประเทศชาติของเขา ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ที่นี่เกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัด
จันทบุร
จันทบุรี
ี
ต่อไปเราจะเปิดเกาะเปิดให้เจริญกว่านี้
ใช่
ใช่แล
แล้ว
้ว
ขอเพียงแต่พี่น้องชาวเกาะเปิด
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
วันหน้าเกาะเปิดจะต้องเป็น
Unseen of Thailand
Unseen of Thailand
มีแห่งเดียวที่นี่คือ
หินสีชมพู
หินสีชมพู stone อะไรนะ
Stone Pink เฮงเฮงรวยรวยปังปังกลับไปถูกหวยทุกค
โป๊ะเชะ
น
โดนใจ
สาธุ
เดียมในเดียมไทยลาเวคนขาเป๋ก็เดินไม่ตรง ที่นี่ก็ยังคงเป็นอนุสรณ์สถานที่เวียดนามต่อไป เดียมวงเดียมวงกระดาวดาวดาวใดดาวใดโดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยถ้าเดินไม่ตรงก็ให้มาตรงนี้ถ้าเดินตรงก็ต้องไปที่อื่นเดียมวงเดียมวงกระดาวใด
ยังไงเจ้าไหน
ดาวใดดาวใดโดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยถ้าเดินไม่ตรงต้องมาตรงนี้
เดียมในตุยถอยลาเว ลาเวลอยเมื่อยสางปลากูเราไม่เข้าพงปลา เกาะน้ำค้างอยู่กลางทะเล เวียนในก็บิ๊กยาวไงบิ๊กยาวไงก็บิ๊กยาวเด หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกันดาวดาววงกันดาวดาว
คุณแบมเห็นเมื่อก่อนนี้นะครับ พี่น้องชาวเวียดนามอพยพรอบแรกมาอยู่แล้วรอบต่อมาทยอยทยอยพี่น้องชาวเวียดนามที่อยู่ที่นี่เขาเรียกพวกเขายังไงฮะ
ค่ะเขาก็จะเอ่อตะโกนนะคะบอกว่าเวียดนามเต้ยเวียดนามเต้ยเวียดนามโยเวียดนามหลายโลเวียดนามเต้ย
เวียดนามเต้ยแปลว่า
เวียดนามเข้ามาแล้วค่ะเวียดนามมาแล้ว
อ๋อเพื่อนเขามาแล้ว
เพื่อนมาแล้วค่ะประมาณนั้น
รอดตายแล้ว แต่สิ่งที่คุณเห็นไอ้คุณแบมเห็นก็คือว่าเวียดนามหนีหนีภัยสงครามมาไอ้ทองเอาทองมาเนาะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วโดนโจรสลัดปล้นฆ่าแถวนี้บานเตเลย
อาตากลางทะเลค่ะมีเยอะมากมีทุกแทบทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
ณตอนนั้นนะคะ
ครับเพราะนั้นนี่คือภัยสงครามก็ พยายามอธิษฐานอย่าให้บ้านเราได้เกิดภัยสงครามอย่างนั้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ไอ้ยูเครนกับรัสเซียกันเนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็คล้ายกับ ยูเครนเต้ยยูเครนเต้ย <laughs> เดี๋ยวลอยกันมาเต็ม <laughs> เออ เอาเอาเนี่ย ประวัติศาสตร์นะครับบ่งชี้ให้พี่น้องเราได้ศึกษาและเรียนรู้ว่าทำอย่างไรจะอยู่รอดปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นเหนือล่องใต้และผ่านไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาเมืองจันทร์ดินแดนของคนรวยแล้วไปได้สวยก็คือเมืองจันทร์ถิ่นนี้คือแดนสวรรค์นะถิ่นนี้คือแดนสวรรค์โอ้เมืองจันทร์จันทบุรีปุ๊แพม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 เกาะเกิดคือบ้านฉันอยู่มานานวันเกาะเกิดมันก็ดี ช่วยกันละช่วยกันน้องพี่เอ้าช่วยกันละช่วยกันน้องทำให้เกาะเกิดนี้เจริญรุ่งเรืองโป๊ะแพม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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน